กรมการจัดหางานเตรียมจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานในอิสราเอล ซึ่งเป็นแรงงานภาคการเกษตร คือปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ ซึ่งปีนี้นะคะ อิสราเอลได้เพิ่มโควต้าให้กับแรงงานไทย จากเดิม ห้าพัน คนเป็น หกพันห้าร้อย คน สำหรับในเดือนมิถุนายนนี้กรมการจัดหางานมีแผนการจัดส่งแรงงานไทยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง รวมประมาณ แปดร้อย คน โดยแรงงานไทยจะได้รับเงินเดือนขั้นต่ำก่อนหักภาษี เดือนละ ห้าพันสามร้อย เชเกล หรือประมาณ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด บาท โดยระยะเวลาการจ้างงานตามสัญญาจ้าง สอง ปี แต่ไม่เกิน ห้า ปี สาม เดือน ซึ่งก่อนการเดินทางไปทำงานในอิสราเอล แรงงานทุกคนต้องผ่านการอบรมก่อนการเดินทาง เพื่อให้มีความพร้อม ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิและหน้าที่ตามกฎหมาย ข้อปฏิบัติตามสัญญาจ้างและวัฒนธรรมประเพณีของอิสราเอล ตลอดจนภาษาและคำศัพท์ที่จำเป็นต้องใช้ในการสื่อสารในการทำงาน และการใช้ชีวิตประจำวัน ท่านที่สนใจไปทำงานต่างประเทศ สามารถลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ ที โอ อี เอ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือเว็บไซต์กรมการจัดหางาน หรือสอบถามข้อมูลได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัด พร้อมทั้งฝากย้ำเตือนประชาชนว่าอย่าหลงเชื่อผู้ที่แอบอ้าง ว่าสามารถช่วยให้ไปทำงานที่อิสราเอลได้ ขอให้แจ้งและตรวจสอบข้อมูลกับกรมการจัดหางานก่อน